เอาไปเล่นสิไปเล่นนู้นเลยไปเล่นกับทางนู้นนู่น เล่นล่อน้องเหรอ
พี่เพิ่งยืนเงี้ยดีจี๊ดจี๊ดใหญ่เลย
อ้าวไปยุ่งกับป้าทำไมป้าทำกับข้าว ไปเล่นเลยไปเล่นหนุนไปเล่นกับน้องตรงนู้นหนุนไปเล่นลูกบอลกับน้องไป
เปิดเปล่า
อ้าวหันษา หันษามาเอาสิ ให้หันษาสิเอาไปเร็ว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 
วิ่งหนี ว่าใคร
ให้น้องหรือเปล่า ไปหาป้าแล้วหนีไปหาป้าเร็วเร็วหนีไปหาป้าหนีไปหาป้าเร็ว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  น่ะปล่อยให้น้องอ่ะ
แล้วมันคาบไว้มันจะไม่กัด มันเล่นมันคาบไว้จะกัด
เข้าไปกวนป้าออกมาออกมา แน่
เอาถอดเสื้อก่อนมาเร็ว เร็ว เอาเพิ่มมาถอดเสื้อก่อนมา
พาเพลินให้ป้าถอดเสื้อก่อน
อยู่ไม่รู้เรื่องหรอก
แล้วมาหาแม่ เก่ง เดี๋ยวนะ จิ๋วไปให้ป้าถอดเสื้อก่อนไปให้ป้าถอดเสื้อก่อนเร็วๆงั้นพี่เพลินมากินขนมรางวัลค่าถอดเสื้อเร็วมา ขึ้นมา รอ คอยคอยคอยอุ้ยขึ้นมาข้างบนได้เลยอ่ะโอ้โหเก่ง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 รอก่อนนะอีกอันหนึ่งนะแป๊บหนึ่งคอยนะคอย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 อ่ะ ไรจิ๋วว่ะ จิ๋วไม่กินก็ช่างมันอาจจะเล่นแต่ลูกบอลพี่เพลิร์นนั่งคอยก่อนลูก พี่เพลิร์นคอยก่อน พี่เพลิร์นนั่งคอยนั่งคอยอ่ะไอจิ๋วเอา อ้าว ช้าๆค่อยๆเคี้ยว ห่วงเล่นไงเป็นหมาน้อยอยู่พี่เพลิร์นห่วงกินพี่น้องจิ๋วห่วงเล่น เห็นปะขึ้นได้ขึ้นได้อย่างไวแล้วจะลงได้ไหมค่อยๆลงนะหันไอพาเพลินมาลงมาพอแล้ว ลงมาค่อยๆลง พอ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 ใจป่ะ พอแล้ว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 ลูกบอลหายไปไหนอะ ลูกบอลหายไปไหน เอาลูกบอลมา ลูกบอลลูกหาย เอาไป ไปเลยไปเล่นทางนู้นเลยพาเพลินไม่ยุ่งกับจักรยานเขาลูกไปน้องได้ไปละโน่นโน่นโน่น
จะดูหนัง
มาจะดูหนังลูก จิ๋วแล้วพี่เพลินนะคะพี่เพลินแทนน้องด้วน เออหนูก็เล่นไปสิ ป้าเขาจะดูหนังเออไปเล่นไปเออแล้วทำไมอ่ะ เด็ก เด็กมีปัญหา เด็กมีปัญหาเหรอ เหรอเด็กมีปัญหาจิ๋วเหรอ ไม่มีใครเล่นด้วยไง เนี่ยคุณเข้าไปหาป้าอีกแล้ว มาแม่ดึงให้แม่โยนให้อ่ะมา
เหรอ เหยียดตลอดเวลา
กุ้งก็แขนขาดหมดแล้วกล้ามหายทั้งสองข้างแล้วเนี่ยกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้น่ะยังไงอ่ะ ยังไง ยังไงจะให้ดึงให้ไหม ยังไงวะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะไม่ไหวว่าแรงไม่มีเออนอนเล่นไปนั่นแหละ อ่ะเป็นไงไม่แทะแล้วเหรอลงมานอนข้างป้าละ โอ้โหแล้วพี่เพลินเขานอนแล้วหันสามอะไรจะนอน
หาพอจะเล่นหาที่เล่นอะไรอยู่เนี่ย
เออ นอนได้แล้วมั้งหันสาไปหรือไม่ไปดูทีวีกับป้าปะ
ป้าดูทีวีอยู่
ป้าไปดูทีวีกับป้าปะ ปะไปนอนที่ดูทีวีปะ ปะ เนี่ย ไปนอนดูทีวีปะไปทางนู้นปะดูได้พี่เพลินเขาก็นอนแล้วน่ะ
หาลูกบอลอยู่
ลูกบอลลูกไหนอีกอะ
ปี๊ไปอยู่ล่าง
ปิ๊บปิ๊บไม่ให้หรอกอยู่ข้างล่างแล้วเออ
อืม
เอาลูกอื่นนู่นเสียงดังหนวกหูป้าจันเขานอน
หาที่ขนยาวจังวะ
หางมันยาวขนเยอะขนยาวอ่ะเห็นปะนั่นน่ะห่วงก้น
เออ
เดี๋ยวจับเกงใส่กางเกงในอีกเลยนั่นน่ะ เห็นปะ
อะไรอ่ะ
จะเล่นไง
ทำไมจะให้จับอีกเหรอ
เออให้จับตูด
โอ้
เอาเดี๋ยวนี้ใช้ขาสะกิดด้วยนะ
เหยียบตั้งแต่เด็กยันโตเหยียบหน้าอกเนี่ยฮะ
เอานอนกันนะพี่เพลินดูดิพี่เพลินเขากำลังพลิ้มเลยเนี่ย ใช่ปะพี่เพลินกำลังอุ๊ยน่ะดูเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันตัดหน้ากล้องว่าแม่โอแบบ ใส่ร้าย
ชอบ
แล้วมันก็ข้ามป้ามัน
ใช่
เออ เนี่ยแม่จะดูพี่เพลินสิ พี่เพลินคนสวยพี่เพลินคนสวยนอนแล้วพี่เพลินคนสวยนอนแล้วนะคะ เอออะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยฮะไม่มีอะไรที่มือเนี่ย
โอ้ อยากจะทำอะไรอยากจะทำอะไร ไปเข้าที่นอน เอาไปเข้าที่นอนเลย เข้าใจป่ะ หมดเวลาแล้วหรรษา นี่อย่ามามองพี่หมูนะเนี่ยควักไส้พี่หมูออกมาแม่เห็นเนี่ย มันปีแล้วไงทุกคนแล้วมันก็ควักไส้ออกมาเมื่อคืนนี้เดี๋ยวเหอะไปนอน ขี้ควักอ่ะ มีความสุขกับผลงานของตัวเองมีความสุขกับผลงานที่ทำพังที่รื้อห้องไว้ ฮะ มีความสุข ไปคาบอะไรอีกไปกัดอะไรเนี่ยกัดแผ่นรองฉี่จะโดนตบ แก้เก้อแก้เก้อเดี๋ยวมึงจะโดนไอ้จิ๋ว หรือให้ป้าออกจากห้องน้ำมาเก็บเลยที่เละตุ้มเป๊ะนั่นน่ะ น่ะตั้งหลายตัวซื้อมาให้คนละตัวแล้วก็ไปเอาใหม่สิไปแย่งพี่เพลินทำไม น่ะบอลส้มก็มี2ลูกอ่ะ หรรษา น่ะ เอามันสักดอกลูกเอามันให้มันเอ๋งก่อนนอนปะ ให้มันเอ๋งก่อนนอนปะ เนี่ยไอ้จิ๋ว บอลเนี่ยมันมี2ลูกเห็นไหมสีส้มอ่ะ ดูมันดูมัน เอาให้เองเลย จะเลิกไหมถ้าไม่เลิกแม่จะเอาปูหลอกอะนะ เอาสิหยุดไหมหยุดไหม หยุดไหม จิ๋ว stop เลยหยุดนอนเลยไปนอนให้เรียบร้อยหยุดเดี๋ยวนี้ ยังอีก ยังหันษา ตกลงมานะ ตกลงมานะหรรษา แล้วว่ายืนตรงนั้นน่ะมันก็ไปเล็มไม่นี่ ต้นไม้แม่ยอดหัก
จุดตรงนี้